มัน 5 นาทีต้มกะทิค่ะ นี่แหละย่าสิถืกใจของหวาน <laughs> ของหวานประเทศไทยนี่แหละค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บอีหลีเหนียวนุ่มค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง KC พาเฮ็ดพาเบิ่งนี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า อุปกรณ์ของเฮานะจ๊ะ <laughs> น้ำตาลเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำตาลทราย มีเกลือเนาะจ้ะเนาะ มีเกลือ กะทิค่ะ เครื่องปรุงบ่หลายอย่าง กะทินะจ๊ะเนาะ กะทิยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ขอว่าแต่มันเป็นกะทิ <laughs> นี่ค่ะ กะทิกระป๋องนะจ๊ะเนาะ เฮาบ่มีกะทิสด เฮาก็ใส่กะทิกระป๋อง แล้วก็นี่ค่ะ ได้อันนี้ค่ะ แทนใบเตยจ้ะ ใบเตยบ่มี ข้อยใส่อันน้ำตาลกลิ่นวานิลาเอาจ้ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นน้ำตาลกลิ่นวานิลาเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะ บ่มีใบเตยใส่ตัวนี้แทนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าหาบ่ได้ค่ะ อยู่เมืองนอก หาอันใดได้ก็เอาอันนั้นนะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็นบ่ มันเฮา <laughs> แล้วเฮาก็สิมาปอก แล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็เฮ็ดนะจ๊ะเนาะ ขั้นแรกเฮาก็ นี่ค่ะ เห็นบ่ มันสำปะหลัง มัน 5 นาทีนะจ๊ะเนาะ เฮาก็สิปอก ก็ล้างให้สะอาดเด้อจ้ะเด้อ ล้างให้สะอาดนะจ๊ะเนาะ หลังจากที่เฮาปอกแล้ว นี่ค่ะ เฮ็ดตอน เฮ็ดชิ้นส่ำนี้ล่ะจ้ะ ตัดไส้มันออกพร้อมจ้ะ เฮ็ดปอเปี๊ยะไว้พร้อม ก็สิเอาไปให้ย่านำจ้ะ ย่าอยู่ผู้เดียวเนาะ นี่ค่ะ เค้กของหวานกับอัน <laughs> ของคาว <laughs> ไส้มันเอาออกเลยจ้ะเด้อ ใจมันนะคะ มันจะแข็งๆ เนาะ ต้องตัดไส้มัน แล้วเราก็สิเอาไปต้มนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปต้มนะจ๊ะเนาะ หม้อน้ำต้มเฮาเนาะจ๊ะเนาะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยค่ะ รอให้น้ำเดือดนะจ๊ะเนาะ รอให้น้ำเดือดค่ะ นี่นะจ๊ะเนาะ จะเดือดแล้ว ใส่มันลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อ ไปต้มค่ะ นี่ค่ะ ต้มจนเขาสุกพุ้นละจ้ะ เห็นบ่ เขาก็จะต้มจนสุกค่ะ มันต้มบ่โดนจ้ะ มันนี่ต้มบ่โดน ต้มคราวเดียวค่ะ เนาะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวเขาค่อยมาเบิ่งตอนนั่นค่ะ ต้มไป ต้มไปจนกว่าเขาสิสุกแล้วจ้ะเนาะ เอาละจ้ะ นี่เขาสิใส่กะทิค่ะ ใส่กะทิเตรียม ใส่กะทินะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮ็ดบ่ยากเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดง่ายๆสไตล์ต่างแดนเนาะจ้ะเนาะมีหยังเฮาก็ใส่นั่นดัดแปลงเอา ความหวานตามใจชอบเด้อจ้ะเด้อ มักหวานส่ำใดผู้ใดมักหวานหน่อยก็ใส่หน่อย ผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หลายจ้ะนี่ค่ะ <laughs> น้ำตาลบ่แม่นชูรสเด้อจ้ะ <laughs> ใส่ตามที่เฮามักเนาะจ้ะรสชาติ นี่ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือด้วยจ้ะเด้อ เออเป็นตะเค็มแท้ เดี๋ยวก็ใส่ไหม แล้วก็นี่ค่ะ วานิลาค่ะ แทนใบเตยจ้ะ ใบเตยบ่มีข่อยใส่นี่แหละจ้ะเนาะ หอมคือกันหอมคนละอย่างนะจ้ะเนาะ <laughs> ใส่ลงไปค่ะใส่เป็นน้ำตาลกลิ่นวานิลานะจ้ะเนาะใส่ลงไปสองห่อสามห่อก็แล้วแต่นะจ้ะ มักหอมหลายก็ใส่เข้าไปค่ะ เฮ็ดไปให้กล้ากินบ่บุนี่ยากัน <laughs> อย่าว่าเฮ็ดหยังกินเนี่ยว่าสิว่าแล้ว <laughs> เฮ็ดหยังมาให้กินเนาะสิว่าสิกล้ากินบ่นะคะเฮาก็สิไปตั้งไฟนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ตั้งไฟไปหม้อนี่กะ ต้มมันค่ะต้มมันรอไปเรื่อยๆสิได้บ่เสียเวลานะจ๊ะเนาะหม้อนี่กะต้มกะทิจ้านี่ค่ะเคี่ยวไปมันนั่น รสชาติความหวานตามที่เฮาต้องการเด้อจ้ะเด้อ บ่มีส่วนผสมการตวงนะจ๊ะเนาะ การตวงของข่อยก็คือซิมปากตัวของนี่แหละจ้ะแซ่บตัวของนี่แหละจ้ะ หวานตามใจชอบ เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะบ่พิถีพิถันหลายอิหยังประมาณนี้ค่ะ เฮาก็สิเคี่ยวไปเนาะจ้ะเนาะเคี่ยวไปแล้วรอมันเดือดมันสุกแล้วก็อันนี้เดือดเนาะจ้ะเฮาก็สิมาใส่เครื่องผสมแล้วก็ซิมกันเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใด นี่ค่ะ โอ้ยสุกแล้วสุกไวอีหลีจ้ะ มันข่อยสุกแล้ว มันข่อยสุกแล้วเดี๋ยวข่อยจะเอาไปเทออก เทออกแล้วข่อยก็สิมา ต้มกะทิค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเราจะไปใส่กะทิเนาะจ้ะเนาะต้มใส่หม้อกะทิ นี่ค่ะหม้อกะทิของเราเนาะจ้ะเนาะเริ่มเดือดแล้ว เราชิมรสเลยเด้อจ้ะเด้อที่เรานั่นไว้พอจะเดือดเราชิมรสเลยจ้ะ ความหวานความ เค็มได้ความหวานได้แล้วเราก็โอเคเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ความหวานแล้วเราเอามันที่เรานั่นลงไปต้มเลยจ้ะต้มใส่นี่แหละค่ะ ต้มทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะต้มให้มันเข้ากะทิเข้าหยังค่ะ ต้มไปอีกสักพักนะจ๊ะเนาะ มันก็ต้มไปอีกสักพักค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอดูตอนที่มันเข้าเปื่อยสุกนะจ๊ะเนาะ โอเค ปิดไว้ค่ะ ตุ๋นไปจักหน่อยค่ะ เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องจ๋า กินหวานกันสิล่ะค่ะ ต้มน้ำตาลใส่กะทิโลด <laughs> นี่ก็หวานคือกันค่ะ ต้มหวาน ต้มกะทิใส่น้ำตาลโลดค่ะ ก็ได้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมารอเบิ่งตอนที่มันเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำก็จะเหนียวค่ะ น้ำกะทิค่ะ เห็นบ่ เหนียวน่ากินค่ะ รสชาติได้แล้วเด้อจ้ะเด้อ เฮาสิเคี่ยวจนว่าเนื้อของมัน 5 นาทีนี่มันเข้าน้ำกะทิเข้าน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ คิดว่าประมาณนี้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มที่สิเปื่อยสิเหนียวแล้วค่ะ น้ำกะทิก็เหนียวเข้มข้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยซิมเนาะจ้ะเนาะ มันของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิไปตักใส่ถ้วยซิม มัน 5 นาทีต้มกะทิค่ะ โอ้ย ตาแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตามันหอมหวานดี คือสิเหนียวตุยตุยค่ะ ฝากย่ามื้อนี้ละ มื้อนี้ละย่าสิถืกใจของหวาน <laughs> ของหวานประเทศไทยนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ มัน 5 นาทีต้มกะทิเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เนาะ เรียบร้อย มัน 5 นาทีต้มกะทิเฮาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาซิมเบิ่งค่ะ แซ่บบ่แซ่บ โอ้ คือเหนียวดีแท้ ฮ้อนแท้เนาะ <laughs> แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี เหนียวนุ่มค่ะ ต้มให้เข้ากะทินะจ๊ะเนาะ เหนียวนุ่มอร่อยนะจ๊ะเด้อ ลองเบิ่งค่ะ บ่แม่นเฮ็ดได้แต่เชื่อมอย่างเดียว ต้มกะทิก็แซ่บค่ะ เพราะต้มหลายเทื่อแล้ว <laughs> มื้อนี้จะไปฝากย่า ต้มเผื่อย่านำ เพราะว่ากินผู้เดียวบ่เบิดค่ะ ก็สิเอาไปฝากย่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แซ่บค่ะ แซ่บ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ ทางใดคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง KC พาเฮ็ดพาเบิ่งแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะ